Recap เฮอ Dyson Airwrap นะคะ ใครที่จะซื้ออย่าเพิ่งซื้อลองดูก่อน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Dyson Airwrap ค่ะ สีใหม่น่ารักมาก อันนี้สี ceramic pop นะคะเพิ่งเข้าไทยเมื่อไม่นานนี้นะ ก็ได้มาตอนช่วงเดือนมกราที่ผ่านมานะคะ ก็จะเป็นขา e-tag ด้วยนะคะ เราสามารถเอาวันนี้ไปลดหย่อนได้ตอนช่วงสิ้นปีนี้นะคะหรือเราก็ไม่ได้เป็นคนแบบมีความว่า modify ผมใดๆ ไม่มีการม้วน หนีบตรงนั้นนานทีอะไรไป 2-3 ครั้งนะ ก็เลย recap ดูนะคะว่าเราใช้ออกมาแล้วมัน feeling เป็นยังไงบ้าง แต่คือส่วนตัวคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับคนที่ชอบ styling ผมอยู่แล้วอะไรเงี้ย สิ่งที่มีมาให้นะ ก็จะมีสิ่งนี้ เป็นอุปกรณ์ที่เป่าลมหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะคะ แล้วก็ตรงฝานี้ถอดได้สามารถแบบเช็ดฝุ่นอะไรได้เนาะ แล้วก็ในกล่องจะมีอันนี้มันคือที่ทำความสะอาดหัวแปรงเป็นแม่เหล็ก เขียนว่า Dyson หน้าตาน่ารัก ให้เสียบเข้าไปก่อน แล้วก็ถูๆ เขาแนะนำให้ทำทุกครั้งที่ ใช้อะแต่ว่าคือเราอะใช้ Dyson ที่เป็นรุ่น Supersonic มาประมาณหลายปีก็ไม่เคยทำความสะอาดเลยทุกคนแปลกมาก โอเค แล้วก็เข้าไปได้นะ เป็นแม่เหล็ก สีน่ารักมาก แล้วก็จะมีคำว่า Dyson อยู่ตรงนี้พลาสติกหรืออะไรสักอย่างอะแต่คือมันหล่อเข้ามาในนี้เลยไม่มีสีลอกแน่นอนนะคะทุกคน แล้วก็วัสดุดีอะถ้าเทียบกับรุ่นเดิมที่เป็น Supersonic รุ่นที่เรามีอะเนื่องจากใช้มานานหลายปีนะ บริเวณตรงนี้ก็จะมีความว่า แมวแทะใดๆ มันเป็นคนละเนื้อกันอย่างชัดเจนเลย อันนี้มันจะมีความว่าเป็นพลาสติกเหนียวๆที่คล้ายๆกับพวกแบบ blush on NARS อะไรพวกเนี้ย ซึ่งตรงมือจับอันเนี้ยก็คือแบบเลอะ shimmer อะไรใดๆ ตรงนี้ก็สีลอก คือเหมือนพนักงานเคยบอกแล้วแหละว่าจริงๆแล้วตรงนี้มันอาจจะสีลอกได้ ซึ่งลอกจริงตามนั้นเลย Supersonic อันเดิมสีดำนะคะ ก็คือมันเป็นคนละเนื้อกับอันนี้ อันนี้ power มีความแรง3ระดับ ถ้าเปิดอยู่ก็สามารถเลือกได้ว่าจะ1 2 3 ด้านขวาเป็นความร้อน มีเป็นร้อนมาก ร้อนกลาง แล้วก็เย็นนะ3ระดับ และ เริ่มใช้กันเลยค่ะ โดยหัวแรกที่ปกติเขาจะใช้กันมันคือหัวนี้ หัวนี้ทำได้2อย่างก็คือถ้าหมุน ด้านบน เป็นลมธรรมดาก็คืออันนี้ ถ้าแบบเป็นอันนี้แล้วอาจจะเลือกลมไม่ได้ร้อนมากนะ พอเป่าอันนี้ ลมมาตกตรงนี้ ก็สามารถไดผมได้ แต่ถ้าเทียบความแรงอันนี้กับรุ่นเก่าอันนี้แรงกว่ามาก มากแบบมากๆเสียงก็ดังกว่าด้วยนะ อันนี้ก็จะ แรงพอประมาณ บนอันนี้ไว้ใช้สำหรับเขาเรียกว่าอะไรอะกันผมยุ่งอะทุกคน ฟังก์ชันประมาณนี้ก็คือหัวเดียวกันอันเนี้ยใช้ได้2อย่างแล้วก็ถ้าจะล็อกก็ตรงนี้ตุ๊บอันหัวไดร์ความร้อนที่แบบตามร้านทำผมทุกคนแล้วมันก็จะมีความว่ายก volume ได้แบบ absolutely แน่นอนมันควรจะเป็นผมที่ชื้นหมาดอะไรเงี้ยซึ่งชื้นหมาดอะเท่าที่ลองดูนะแบบถ้าสมมติแบบสระผมมาแล้วมาทำอันเนี้ยก็น่าจะ save เวลาไปได้เยอะเพราะว่าเราสามารถไดร์พร้อมแบบทำไปด้วยพร้อมกันเลย เราก็ เป่าเป็นคู่ช็อต หรือเป่าตรงนี้ก็ได้นะเซม ก็จะได้ผมแบบนี้นะคะแล้วก็โคนที่ยกขึ้นเล็กน้อย โอเคพอเรายกโคนได้แล้วนะคะถ้าใครมีโรสหรือแบบที่ม้วนใหญ่อันนี้นะคะก็ทำการยัดน้องเข้าไป จากหัวนี้ที่เป็นหัวยกวอลลุ่มนะคะ เปลี่ยนแล้วก็หัวมีหัวนี้แล้วก็มีหัวที่ไซส์อ้วนกว่า หัวไซส์อ้วนกว่าความยาวแบบไม่ยาวมากแนะนำลอนเล็กแต่ว่าถ้าอยากได้ลอนธรรมชาติก็ลอนใหญ่ก็ได้มันจะสามารถเลือก ซ้ายแบบนี้ปรับขวาได้ปรับซ้ายได้เราปรับขวาก่อนเริ่มเลย แนะนำให้เซตตัวอันนี้ไว้ที่ด้านหน้า โอเค เปิดเครื่อง เราก็หยิบผมมาช่อนึง แล้วก็เลือกเป็นความร้อนสูงสุด แล้วก็ปรับเป็นความเย็น แล้วก็ดึงออก ก็จะได้ลอนที่ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า3ช่อ ซึ่งง่ายดีสำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะทุกคนมันสามารถสตาร์ทได้เลยโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เอามือเข้าไปจ่อมันง่ายดีทุก โอเค เสร็จแล้วทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ สเปรย์ให้แล้วให้มันแบบมีความล็อก จะได้เป็นลอนแบบ wavy คลายๆประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมติหวีแบบสางออกมาแล้ว โอเค finish look ได้ประมาณนี้นะคะ ก็คือหลังจากหวีให้ลอนค่อนข้างคลายขึ้นนะมันก็จะได้เป็นลอนแบบ wavy เหมือนไปเป่าที่ร้านเลยค่ะทุกคน ก็ feeling ของลอนอะสุดท้ายมันจะไม่ได้ออกมาเป็นลอนที่เหมือนใช้แกนร้อน ออกมาค่อนข้างต่างกันเยอะอยู่นะ ก็คือถ้าสมมติเป็นแกนร้อนลอนมันจะมีความแน่นนะ อันนี้ก็คือแบบ ต่อให้ใช้ลอนเล็กอะลอนมันก็ยังดูเป็นลอนแบบลอนคลายๆรุ่นนี้แล้วคุ้มไหมควรซื้อไหมอ่ะรู้สึกว่าได้คะแนนความดีงามในด้านการทำผมแบบ wet to dry ได้ สตาร์ทจากเปียกแบบสระผมมาเสร็จไปจนถึงแห้งได้ทรงผมเลย ก็นับเป็นข้อดีเนาะก็คือมันจบในเครื่องเดียวอะทีเนี้ยมันจบในเครื่องเดียวมันอาจจะไม่ได้จบภายในหัวเดียวนะอันนี้อาจจะได้เป็นแบบเป่าก่อนแล้วก็เปลี่ยนหัวเป็นแบบ ไดร์แห้งไหม ไดร์แห้งตรงไหมได volume ไหมหรือ อะไรประมาณเนี้ยถ้าใครรู้สึกว่าการที่เปลี่ยนหัวไม่ได้เสียเวลาขนาดนั้น การที่จะแบบ wet to dry ในเครื่องเดียวเลยก็แนะนำแล้วก็ข้อดีข้อนึงก็คือน้องน่ารักน้องสวยนะคะ แต่ว่าในจังหวะเดียวกันน่ารักสวยและอุปกรณ์ครบเครื่องขนาดนี้เนี่ยน้ำหนักในกล่องเนี่ย ไม่ธรรมดานะทุกคนไม่สามารถพกไปนอกบ้านได้ หรือถ้าพกไปนอกบ้านก็อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงข้อหนึ่งคือสายยาวมากมากๆถึงนู่น 3 เมตรได้ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้เก่งด้านการม้วนผมขนาดนั้น อันนี้ ทำลอนได้แน่นอน แต่ว่าเหมาะกับคนที่ผมยาว ถ้าใครที่ผมยาวประมาณนี้ตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนี้เนี่ยทำลอนได้แน่นอน ถ้าใครที่แบบม้วนได้สักประมาณ2รอบครึ่งอะไรเงี้ยเหมาะสม แต่ว่าถ้าใครที่เป็นแบบผมสั้นประมาณช่วงนี้ของเราอะที่แบบมันม้วนได้แค่ประมาณรอบครึ่งอะไรเงี้ยอาจจะออกมาลอนไม่สวยมากนักนะ อันนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจของทุกคนแนะนำว่ารุ่นนี้ถ้าอยากซื้อ Airwrap ถ้าอยากซื้อให้ไปลองที่ช็อปก่อน แล้วก็ลองดีๆเลยนะ ลองอย่างตั้งใจเลย ถ้าชอบค่อยซื้อ ถ้ายังไม่ชอบยังไม่ต้องซื้อ แล้วมันก็แอบใช้จังหวะการ ทำงานที่ค่อนข้างจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นสำหรับคนที่เป็นมือใหม่อะทุกคน หรือถ้าอย่างอันเนี้ยเราอยากแบบม้วนลอนอะคือ อย่างเงี้ย มันอาจจะต้องมีจังหวะ เลือกผมอันเนี้ยด้วยตัวเอง ซึ่งมันอาจจะยากสำหรับการที่เป็นแบบครั้งแรกๆที่ใช้งาน อันเนี้ยเราลองใช้มาประมาณวีคนึงแล้ว ใช้ไป 2-3 ครั้งก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าการเลือกผมของเรามันแบบเหมาะสมทุกครั้งเนาะ ก็คือถ้าเลือกผมพอดี มันจะง่ายทุกอย่างจะ smooth แล้วก็ถ้าผมยาวพอดีมันจะ smooth มากเหมือนกัน แต่ว่าถ้าลองใช้ครั้งแรกๆมันอาจจะแบบยังยากอยู่อะไม่ที่ผมยาวไม่พออะมันหมุนไม่เข้านะทุกคน เพราะจังหวะการหมุนของมันมันคือการเป่าลมให้ผมมันอ้อมแกน ถ้าใครผมสั้นมากๆมันอาจจะหมุนไม่ได้อะสมมติว่าอันเนี้ยมันจะกำลังจะหมุนใช่ปะ คือมันจะมีจังหวะการเป่าผม จังหวะเนี้ย จังหวะแรกอะ เห็นปะ ถ้าใครผมยาวไม่พอมันไม่หมุนทุกคน ประมาณนี้ ก็ถ้านั่นแหละถ้าอยากซื้อให้ลองไปเล่นที่ช็อปก่อนจนกว่าจะพอใจแล้วค่อยซื้อดีกว่า เพราะว่าราคาแรงเหมือนกันนะทุกคน จริงๆเราสามารถซื้อรุ่นธรรมดาที่เป็น supersonic ที่แรงมากๆเป่าผมแห้งโคตรไวเนี่ย แล้วก็ไปใช้แกนเหล็กธรรมดามันก็คุ้มเหมือนกันนะก็เลย ส่วนตัวคือมีรุ่นนี้ก่อนแล้วด้วย แล้วก็ใช้มานานกว่าแล้วด้วยอ่ะก็รู้สึกว่ามีอันนี้เราไปซื้อที่ม้วนผมแล้วไปฝึกใช้ที่ม้วนผมอาจจะง่ายกว่าใช้อันนี้หรือเปล่าแต่ในแง่ดีอีกอันนึงก็คืออันนี้ร้อนเท่าไหร่ก็ปลอดภัยไม่ลวกมือปลอดภัยแน่นอนก็คืออันเนี้ยเนื่องจากเครื่องมันเป็น wet to dry อยู่แล้วหมายถึงว่าเราสามารถเป่าตั้งแต่ผมแห้งจนถึงผมเปียกได้อยู่แล้ว ความเสียของผมก็น้อยกว่าแล้วก็ความปลอดภัยในแง่การใช้งาน คือต่อให้ร้อนสุดๆเลยนะแบบก็ไม่น่าจะทำให้มือเราสุกได้ก็อาจจะลวกนิดหน่อยแต่จะไม่ได้สุกได้เหมือนแบบที่ผมปกติมันจะเป็นอะแล้วก็ลอนที่ได้ออกมามันค่อนข้างเป็นลอนเฉพาะตัว ลอนที่ได้ออกมามันเป็นลอนเฉพาะตัวที่เป็นลอนคลายๆนิดนึงแล้วก็จังหวะของลอนมัน จะ smooth อะบอกไม่ถูกเหมือนกันอะมันจะไม่มีทางที่ลอนไหนเลยมันจะเป็นลอนหักๆอะ ข้อเสียก็คือ1อาจจะแพง2อาจจะยาก3อาจจะไม่เหมาะกับผมสั้น แต่สำหรับการเลือกซื้อถ้าสมมติมีไดร์ดีๆอยู่แล้วสักอันนึงแล้วก็ดีไม่ดีอาจจะเป็น supersonic ด้วยอาจจะแนะนำให้ใช้แค่ supersonic นั่นแหละแล้วไปซื้อเครื่องม้วนอัตโนมัติดีกว่าราคานี้แอบแรงนิดนึงสำหรับการที่จะมาลองเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไปเลือกใช้ product อันอื่นที่ทดแทนกันได้แล้วมันก็ออกมาสวยเหมือนกันดิพูดถึงการติดทนของลอนผมอันนี้เนื่องจากตัวลอนผมใช้วิธีการเป่าไดร์เพื่อ styling เนาะอาจจะไม่ได้ทนมากเท่าพวกแกนลอนที่มันร้อนโคตรๆที่ทำให้ผมมันขึ้นเป็นทรงได้แน่ๆอันนี้อาจจะต้องใช้สเปรย์ช่วยสำหรับเราที่เป็นผมตรงมากนะถ้าไม่ใช้สเปรย์เนี่ยต่อให้เป็นผมที่แบบ wet to dry หมายถึงว่าทำตามขั้นตอนที่เขาบอกทุกอย่างจากผมหมาดไปเป็นผมแห้งขึ้นลอนได้แล้วอย่าง perfectly ถ้าไม่ฉีดสเปรย์เนี่ยสามารถหายไปได้ภายในแบบ1ชั่วโมงเลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยสเปรย์เป็นสิ่งสำคัญในการ styling มากๆก็ถ้าใครจะซื้อรุ่นนี้อาจจะต้องเตรียมตัวซื้อพวกสเปรย์ styling ผมติดตัวไว้ด้วยอาจจะเป็นแบบ salty spray หรือว่าอาจจะเป็นแบบสเปรย์แข็งเลยอันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าต้องมีแน่ๆหัวมันน่าจะไปไม่ได้ถ้าสำหรับคนที่แบบเป็นผมแบบผมตรงมากอย่างเราอะนะเก่าที่เป็นรุ่น supersonic เราชอบ supersonic มากกว่าความแรงลมมากกว่ามากอาจจะ styling ผมไม่ได้แต่ว่าถ้าไม่ได้ชอบ styling ผมมากนักอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ตอบโจทย์เลยก็ซื้อมาแล้วประทับใจหรือไม่ประทับใจยังไงลองบอกเราได้เหมือนกันนะคือส่วนก็ไม่ได้แนะนำทุกคนอาจจะเหมาะกับมือใหม่มากที่มีเครื่องนี้เป็นเครื่องแรกแต่ไม่เหมาะกับคนที่มีแล้วบางอย่างแล้วก็อาจจะใช้เป็นอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะที่รับชมจนจบวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย